สวัสดีครับ วันนี้ผมก็จะมาสาธิตวิธีการให้อาหารต้นกาบหอยแครงนะฮะ ซึ่งอาหารที่ผมจะให้ในวันนี้ก็คือ เจ้านี่ฮะ แมลงวันฮะ เป็นๆ ไปถึงต้องให้เป็นๆ มัน มันก็มีเหตุผลของมันอยู่ เดี๋ยวจะอธิบายทีหลังกันแล้วกันนะฮะ การเลือกขนาดของแมลงวันในการให้อาหารเนี่ย ก็ต้องเป็นขนาดไม่เล็กหรือว่าไม่ใหญ่จนเกินไป อ่า แมลงวันนะฮะ ก็จัดการใส่เข้าไป เดี๋ยวผมจะเขี่ยตัวนี้ให้มันหุบด้วยนะฮะ เหตุผลอะไรเดี๋ยวจะมาอธิบายทีหลัง อ่า หุบแล้วนะครับ สองอัน อันนี้คือมีแมลงวัน ส่วนอันนี้คือไม่มีนะครับ การจับเหยื่อของกาบหอยแครงเนี่ย เราสามารถแบ่งมันออกได้เป็นสี่ขั้นตอนนะฮะ ขั้นตอนแรกก็คือการงับเหยื่อ เมื่อเหยื่อหลุดเข้าไปในกาบ และสัมผัสโดนขนเล็กๆในกาบเนี่ย สองครั้งเนี่ย กาบก็จะหุบทันทีเหมือนที่แมลงวันตัวเนี้ยมันสัมผัสโดนขนแล้วกาบก็หุบทันทีแบบเมื่อกี้ อ่า ในขั้นตอนเนี้ย ถ้าเกิดว่ามันไม่ใช่แมลงเนี่ย เกิดมันเป็นเศษฝุ่นหรือว่าเป็นน้ำฝนหยดน้ำอะไรต่างๆเนี่ย กาบมันก็จะหุบเหมือนกัน อะไรไปสัมผัสโดนขนเนี่ยมันก็หุบหมดแล้วฮะ หลังจากนั้นเนี่ยมันจะเข้าสู่ขั้นตอนที่สอง ก็คือขั้นตอนของการบีบรัดเหยื่อให้แน่น การจะเกิดการบีบรัดของกาบหอยแครงได้นั้นนะฮะ มันจะเกิดได้ก็ต่อเมื่อเหยื่อที่ถูกงับเข้าไปในกาบเนี่ย มันดิ้น มันดิ้นเนี่ยมันก็จะสัมผัสขนในกาบเนี่ยสัมผัสซ้ำแล้วซ้ำอีก กาบมันก็จะรับรู้ได้ว่าเฮ้ยมันมีเหยื่ออยู่นะ มันก็จะพยายามรัดให้แน่นขึ้น แต่สำหรับอันนี้เนี่ยที่มันไม่มีเหยื่อหลุดเข้าไปเนี่ย มันก็จะไม่เกิดการรัดตัวครับ เมื่อมันไม่เกิดการรัดตัวเนี่ย กาบ กาบตัวเนี้ยมันจะเปิดกาบออกมาอีกครั้งภายใน ยี่สิบสี่ ชั่วโมง เอ่อ หากสังเกตดีๆเนี่ยจะเห็นว่าตามบริเวณกาบเนี่ยมันจะมีรูเล็กๆๆๆๆๆ ซึ่งถ้าหากเหยื่อเนี่ยมีขนาดเล็กเนี่ยมันก็สามารถหนีออกมาได้ และมันก็จะไม่สัมผัสกับเส้นขนภายในกาบ กาบก็จะไม่รัดตัวอีกเหมือนกัน ทำไมถึงเป็นเช่นนั้นก็เพราะว่า ถ้าหากเหยื่อตัวเล็กเกินไปนะฮะ มันไม่คุ้มกับการย่อยอาหารของกาบหอยแครงครับ พลังงานที่ได้กลับคืนมา กับพลังงานที่เสียไปในการย่อยอาหารนั้นนะมันไม่คุ้มกัน สังเกตนะครับ กาบที่มีแมลงวันเนี่ยมันจะเริ่มปิดแล้ว แต่สำหรับกาบที่ไม่มีแมลงวันเนี่ยมันก็ยัง หุบอยู่เหมือนตอนแรกไม่มีอะไรเกิดขึ้น ส่วนขั้นตอนต่อไปก็คือขั้นตอนของการ ปิดผนึกกาบแล้วก็ ย่อยอาหารนะฮะ ซึ่งกว่าจะมาถึงขั้นตอนการย่อยอาหารเนี่ยมันก็ต้องใช้ระยะเวลาประมาณสัก หนึ่งชั่วโมงนะฮะ ตอนนี้ก็ปล่อยให้แมลงวันมันดิ้นมัน ดิ้นรนเฮือกสุดท้ายไปก่อน เดี๋ยวอีกหนึ่งชั่วโมงเรามาดูกันว่า กาบที่มีแมลงวันจะมีลักษณะยังไง และกาบที่ไม่มีแมลงวัน จะมีลักษณะยังไง เอาละครับ วันเวลาผ่านไปนะฮะ ชั่วโมงกว่าๆแล้วกลับมาดูก็จะเห็นว่า ตัวกาบที่มีที่เราได้ป้อนแมลงวันไว้นั้นเริ่มมีการ เปลี่ยนแปลงอย่างเห็นได้ชัดหลังจากที่ผ่านไปหนึ่งชั่วโมงนะครับ กาบที่มีแมลงเนี่ยเหมือนจะรัดกันแน่นขึ้นจนปากปิดสนิทเข้าหากันนะครับ ต่างจาก อันที่ผมเขี่ยเล่นไว้เฉยๆอันนี้นะฮะ ซึ่ง มันก็ยังงับเหมือนเดิมแต่ว่าไม่ได้มีการ บีบรัด แน่นอะไรทั้งสิ้น ดูกันชัดนะครับ กาบที่มีแมลงวัน มันก็จะ บีบรัดกันจนแน่นนะฮะ จนแมลงวันมันดิ้นไม่ได้ หลังจากนี้ก็จะเข้าสู่กระบวนการ ปล่อยเอนไซม์ออกมาทำการย่อยแมลงที่อยู่ข้างในนะครับ ใช้ระยะเวลาในการย่อยเนี่ยประมาณ สี่วันถึง สองอาทิตย์นะฮะ ก็ขึ้นอยู่กับสภาพอากาศขึ้นอยู่กับความสมบูรณ์ของกาบ ก็ก็มีหลายปัจจัยนะครับ อ่า หลังจาก หลังจากที่เข้าสู่กระบวนการย่อยแล้วเนี่ย ลักษณะของกาบเขาจะเป็นแบบต้นนี้ครับ อ่า เราจะรู้ได้ยังไงว่ามันกำลังย่อยอยู่ ดูต้นนี้ครับ ดูกาบใบนี้ครับ สังเกตที่กาบนะครับ เขาจะขบกันแน่นจน จนปลายกาบเนี่ยจะเผยออกมาแบบนี้ อ่า นี่เป็นสัญญาณของ การย่อยอาหารนะครับ ดูแบบง่ายๆ เขาจะขบกันแน่นจน จนฟันกาบที่ ปลายกาบเนี่ยมัน มันไม่สบกัน มันเผยออกมา สังเกตได้ง่ายมากครับ ก็ไม่รู้ว่ามันกินอะไรไปนะตัวเนี้ย อ่ะเดี๋ยวเราลองมาดูต้นนี้กันนะครับ ต้นนี้คือ ต้นที่ย่อยเสร็จแล้วนะฮะ จะเห็นว่าก็มีซากแมลงติดอยู่ข้างในกับดักนะครับ อันนี้นะครับ จะเห็นว่าก็มีซากก็เป็นแมลงวันเองฮะ ติดอยู่ ซึ่งซากพวกนี้นะฮะ เวลาฝนตกหรือว่ามีลมพัดเนี่ยมันก็จะโดนพัดพาชะล้างออกไปโดยง่ายนะครับ เพราะว่าซากพวกนี้มันแห้งแล้ว หรือถ้ามันยังติดอยู่อย่างนี้นะฮะ มันก็อาจจะเป็นเหยื่อล่อให้แมลงตัวอื่นเนี่ยเข้ามาติดกับดักอันนี้ได้เหมือนกันนะครับ ซึ่งเราจะเขี่ยทิ้งหรือว่าจะปล่อยไว้อย่างเงี้ยก็ได้ แต่ถ้าปล่อยไว้เนี่ยบางบางทีมันก็อาจจะเป็นเชื้อราได้แค่นั้นแหละฮะ ความเสี่ยงมันก็มีอยู่แค่นั้น ส่วนมากผมก็จะปล่อยทิ้งไว้ รอจนมันขึ้นราเนี่ยผมถึงจะหยิบทิ้ง เราควรให้อาหารกาบบ่อยมากน้อยแค่ไหนครับ เอ่อ ตอบยากครับ ขึ้นอยู่กับสภาพแวดล้อมในบ้าน สภาพแวดล้อมในบริเวณที่เลี้ยงอะฮะว่ามีแมลงเยอะไหม ถ้ามีแมลงเยอะ อาจจะไม่ต้องให้เลยก็ได้ ปล่อยให้เขาจับแมลงกินเองตามธรรมชาติ หรือถ้าเลี้ยงแบบระบบปิด ก็คงจะต้องมีการป้อนแมลงให้เขาบ้างครับ เพราะว่าเขาคงจะหากินเองไม่ได้ เพราะว่าเป็นระบบปิด ความถี่ในการป้อนของผมเนี่ยอยู่ที่อาทิตย์ละครั้งนะฮะ ถ้าไม่ขี้เกียจนะ ก็อาทิตย์ละครั้ง เลือกแมลงอะไรก็ได้นะครับ ที่ ที่ขนาดตัวไม่ใหญ่เกินไป เพราะว่าถ้าตัวใหญ่เกินไปเนี่ย มันจะล้นออกมานอกกาบแล้วมันจะเป็นเชื้อราได้ง่ายนะครับ แต่ถ้าตัวเล็กเกินไปมันก็ไม่ดีอีกนะครับ เพราะว่าให้พลังงานน้อย ไม่คุ้มกับพลังงานที่เสียไปในการย่อยอาหาร แล้วก็ที่สำคัญต้องเป็นแมลงที่ไม่มีพิษนะฮะ สำหรับคลิปนี้ก็คงฝากไว้เท่านี้นะครับ สำหรับคลิปหน้าอาจจะมาพบกันในการให้อาหารแบบ แบบที่ตายแล้วนะฮะ มันจะมีวิธีการให้อาหารที่แตกต่างจากแบบเป็นๆอยู่ ยังไงก็พบกันคลิปหน้า ขอบคุณครับ